โนยีระบายออกอากาศ เลือกช่องที่ต้องการรับชม แล้วทำการดาวน์โหลดอารมณ์สอน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
อย่าลืมนะคะ สามารถติดตามข่าวสาร กิจกรรมต่างๆที่น่าสนใจ
ช่องยายหน่อย
ที่ติชมแลกเปลี่ยน
ยายหน่อยพาเพลินเด้อค่ะเด้อ
ร่วมเป็นส่วนหนึ่ง
คลิปนี้ก็สิมา
ดับเบิลยู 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 ดอท แอล ที วี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช
มาท่านผู้ชมเฮ็ดสูตรคำนวณเลขบน เลขบนสามตัวมาตัวหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
เรียนอยู่ที่บ้าน สะดวก ประหยัด
เฮาสิไปไวๆเนาะค่ะเนาะ
การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม
เอา เริ่ม ตั้งแต่งวด
มูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม
สองสองสามเนาะค่ะเนาะ
ในพระบรมราชูปถัมภ์
เฮาสิเอาหลักร้อย
พระราชปณิธาน การศึกษา
สิบร้อยพัน
ความมั่นคงของประเทศ
หน่วยสิบร้อยเฮาสิเอาหลักร้อย
สาม
บวกหลักหมื่น
เพิ่มได้อีกหนึ่งช่องทาง ทาง YouTube Channel
บวกหลักหมื่นเฮาหนึ่งบวกสองเท่ากับสามสามแล้วก็สี่เฮาก็เดินหน้า
รายการการเรียนการสอนที่รายวิชา และทุกระดับชั้นตั้งแต่ประถม
ห้าหกเดินหน้าอย่างละแต้มเนาะค่ะเนาะ
ศึกษาตอนปลาย
งวดต่อมาเฮาก็สิได้เลขเด่นคือตัวนี้
ได้ทุกที่ทุกเวลา อยู่ที่บ้านก็เรียนได้เหมือนไปโรงเรียน
คือตัวนี้เนาะค่ะเนาะ
ด้วยการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม
มันสิมาหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยมันสิมาเบิดซุหน่วยมันมันสิมาเบิดซุหลัก แต่ละงวดมันก็บ่ฮู้ว่าสิอั่นออกมาตัวใดแต่มันมางวดละโตเฮาตัวนี้ก็ห้าบวกห้าเท่ากับสิบเฮาก็เดินหนึ่งสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามวันนี้เฮาก็ได้สองวันนี้ก็สองบวกเก้าก็สิบเอ็ดเฮาก็เอาสองสามสี่เนาะค่ะเนาะก็ได้ตัวเด่นเนี่ยสี่สามตัวมาตัวหนึ่งวันนี้ก็หนึ่งบวกห้าเท่ากับหกหกแล้วเราก็เดินหน้าอีกหนึ่งเจ็ดแปดเก้าคำนวณคำนวณสูตรย้อนหลังเนาะค่ะเนาะสนับสนุนซื้อฉลากกินแบ่งเลยค่ะเด้อถ้าเกิดว่าได้สูตรวิ่งเด็ดเด็ดอันใดเราก็ไปจับใส่เลยเราสิมีคลิปอีกอยู่สิหาตัวเด่นตัวใดที่มันได้สูตรมันชนกันเราก็สิเอาตัวนั้นน่ะมาเป็นตัวเด่น เก้าบวกเจ็ดก็สิบหกเราก็เดินหน้า เจ็ด แปดเก้า ได้เจ็ด นี่ก็แปดบวกสองก็เป็นสิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสาม มันก็ได้ตัววิ่งมาสามเนาะค่ะเนาะ
อนุบาลปีที่หนึ่ง
มาหลักหน่วย
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก
ตัวเนี้ย
สามารถปรับปรุงตารางเรียนใหม่ในวัน
เราก็เลย หลักหมื่น
สัปดาห์เดียว
หลักหลักร้อยบวกหลัก หน่วยสิบร้อยพันหมื่น
รายการ
เราหลักร้อยกับหลักหมื่นมาบวกกันแปดบวกสี่
ตั้งแต่เวลา
สิบสองเราก็เดินสิบสาม สิบสี่
จากนั้น
ก็เดินหน้าอย่างอย่างละแต้มเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็มาสาม
วันนี้ขอการรายการการเรียนการสอนของวันพฤหัสบดี
เจ็ดบวกเก้า
เวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป
สิบหก เจ็ด
รับชมรายการการเรียนรู้ตลอดชีวิต
เจ็ดบวกเก้าสิบ สิบหก สิบเจ็ด
การเรียนรู้ทุกช่วงเวลาตลอด
แปด
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เก้า
ทางช่อง บี ไอ ที วี
เก้าอัน อันนี้หลุด งวดนี้หลุด คันหลุดงวดเดียวนี่เรายังสิตามต่อเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันสิมีโอกาสมา มาหลาย ถ้าเกิดว่าหลุดงวดนี้งวดนี้ต้องมา ศูนย์บวกสี่ ได้สี่เดี๋ยวนี้ ห้า หก เจ็ด เนี่ยถือกงวดนี้ถือก มันผิดงวดเนี่ย งวดเดียวเห็นไหม งวดนี้ก็ถือก
หมดกังวลและลูกๆก็หยุดเรียน
สามบวกห้าเป็นแปดเอ๊ะเอาเอาตัวนี้ก่อน ห้า
มูลนิธิการศึกษาทางไกลเฉลิมพระเกียรติในพระบรมราชูป
บวกศูนย์ได้ห้า ได้ห้าก็เดินหก
ร่วมกับ กระทรวงศึกษาธิการ
เจ็ด แปด
สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง
ปรากฏว่า
กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
งวดนี้มันมาสองตัว มาถึงหลักหน่วยหลักสิบเลยเนี่ย
ราชฤทัย การจัดการศึกษาทางไกลในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของกระทรวงศึกษาธิการระหว่างวันที่
มาสองตัวเลยงวดนี้
สิบแปดพฤษภาคม
งวดนี้
ถึง สามสิบ มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
สามกับห้าเป็นแปดเป็นเก้า
สามารถรับชมรายการการเรียนการสอนทุกระดับชั้นได้ทางช่องทีวีดิจิทัลการศึกษา
เป็นศูนย์เป็นหนึ่ง อันนี้มาหลักร้อย
ช่อง สาม สิบเจ็ด สองพันสิบเก้า ออกอากาศการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นอนุบาลปีที่สาม
บางงวดตัวนี้เด้อค่ะเด้อ
ช่อง สี่สิบสี่สิบห้า
งวดนี้มันสิมาตัวใดถ้าเบิ่งสิคำนวณเบิ่งว่า
ออกอากาศการแสดง ชั้นประถมศึกษา
มันสิมาตัวใดเลเลขเด่นงวดนี้
ปีที่หก
หกบวกเอ้ยหนึ่งบวกเก้าเป็นสิบ
สี่สิบ ออกอากาศการเรียนการสอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า
สิบเอ็ด สิบสองสิบสามเด้อเราสิได้ ตัวเด่นนี่หนึ่งกับหนึ่งสองสามเนาะค่ะเนาะ
โรงเรียน โรงเรียนด้วยการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม
เราสิได้ตัวเด่น งวด หนึ่ง กรกฎาคม หนึ่ง กรกฎา หกสาม เด่น ได้ หนึ่ง สอง สาม สิได้ตัวนี้เนาะค่ะเนาะ เราก็สิไปจับเบิ่ง ว่างวดใด เอ้ยไปว่าตัวใดมันเด่นเราสิไปเบิ่งอีก สิคำนวณอีกคลิปหนึ่งแล้วก็มาชนกันว่ามันสิชนบ่ คันชนแล้วเราก็เอาเลขตัวนั้นมาเป็นตัวตัวเด่นเลย ตัวนี้มันต้องมาตัวหนึ่ง มันสิมาหลักหน่วย สิบร้อย มันมีสิทธิ์มาได้ทั้งสาม สามหลักเลย อืม สิมาทบทวนเบิ่งเนาะ อืม นี่ อันนี้ก็มาหา หาหลักร้อย นี่มาหาหลักร้อย นี่มี อันนี้มาหลักสิบ อันนี้มาหลักสิบ นี่มาหลักสิบอันนี้มาหลัก มาถึงหลัก สิบหลักร้อยเลย อันนี้มาหลักหน่วย อันนี้ก็มาหลักหน่วย นี่ก็มาหลักสิบ มาหลักสิบเห็นบ่ ท่านผู้ชมเห็นบ่ ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อถ้าเกิดว่า บ่ ตาลายก็ได้ ยายหน่อยก็ เป็นมือใหม่เนาะ ก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ สาม อันนี้มีมี มีสิ มีงวดนี่ไอ้หลุด ได้เจ็ดแปดเก้ามันออกสี่สี่หกหลุดหลุดอันนี้
ทางทีวีดาวเทียม เค ยู แบนด์ ช่อง หนึ่ง
คันหลุดปึ๊บมันต้องมา
ร้อย
ได้ห้าหกเจ็ดเฮาหา
หนึ่งร้อยแปด
งวดนี้มันมาออก
หนึ่งร้อยเก้าสิบ
ศูนย์เก้าห้ามันมาหลักหน่วย
การสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง
หลักหน่วย บัดเทื่อนี้
ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก
งวดนี้มันมา
ช่อง หนึ่งร้อยเก้าสิบสองถึง
หกเจ็ด
หนึ่งร้อยเก้าสิบ
นี่มาทั้งหลักหน่วยหลัก
การสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม
สิบเลยนี่งวดก่อนน่ะ งวดห้าหกเจ็ดมันออกมาหกเจ็ด
เริ่มออกอากาศตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลาสิบสามนาฬิกาสามสิบนาที
ดีตอนมาว่าหกเจ็ดแปด มันสิเลี่ยงนี่มันห้าหกเจ็ดอันนี้หกเจ็ดแปด
และออกอากาศซ้ำจนถึงเวลา หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาที
คันเป็นห้าหกเจ็ด ถ้าเกิดว่าต้นนี้ได้ห้าหกเจ็ดมัน
ช่อง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดพบกับรายการการเรียนการสอนของน้องๆหนูๆชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง
สิถือสามตัวตรงคนนี้นี่นี่มันเลื่อนไปแต้มเดียวเอง เนี่ย งวดนี้มันก็มาเห็น
ถึงชั้นอนุบาลปีที่สาม
ได้เก้าศูนย์หนึ่งมันมาหลักร้อยงวดนี้
เริ่มออกอากาศตั้งแต่เวลา
งวดนี้มันต้องมาจังใดก็ต้องมา
แปดนาฬิกาสามสิบนาที
หนึ่งสองสามนี่มันต้องมา
ถึงเวลาสิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที และออกอากาศซ้ำตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาจนถึงเวลา สิบแปด
คันผู้ใดมาก็กดไลค์กดแชร์นี่เลยค่ะเด้อ
จากนั้นพบกับรายการการเรียนรู้
คันผู้ใดอยากเบิ่งคลิปใหม่ๆก็กดกระดิ่งไว้เด้อค่ะเด้อถ้าคลิปใหม่ๆมา
ชีวิต หนึ่งร้อย ร้อย
สิได้เบิ่งเลย
รายการการเรียนรู้ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก
คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ
ออกอากาศตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา
เฮ็ดหยัง
สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีและออกอากาศซ้ำจนถึงเวลา
เฮ็ดผิดพลาดไปก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ
ยี่สิบสองนาฬิกา
มือใหม่ สวัสดีค่ะ
จากนั้นพบกับรายการการเรียนรู้ตลอดชีวิต
กดไลค์ ให้แหน่เด้อค่ะเด้อกดแชร์นำ
เรียนการสอนและความรู้ต่างๆเหล่านี้ได้